มาดูกันว่าจากคอนโด สอง ห้องนอนย่านอโศกไป MRT ใช้เวลากี่นาทีมาดูกันเลย ทุกคนและตอนนี้เรามาถึง MRT แล้วใช้เวลาประมาณ ห้า นาทีเท่านั้นแค่ ห้า นาทีก็คือถึง MRT สุขุมวิทนะคะ และที่สำคัญเดินไปอีกนิดเดียวก็จะเป็น บี ที เอส แล้วก็เทอร์มินอลอโศกเลปังมาก เดี๋ยวตัวห้องจะเป็นไงเราไปดูกันเลยค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าห้องนี้เป็น สอง ห้องนอนมาในขนาดใหญ่ถึง ห้าสิบสี่ ตารางเมตร โซนห้องนั่งเล่นนะคะ มีโซฟาให้แบบนี้และย้ำนะคะว่าภายในห้องนี้เราได้เฟอร์นิเจอร์ใหม่ทั้งหมดเลยทุกคน มีเฟอร์นิเจอร์ก็คือมีเตียงขนาด ห้า ฟุต มีแอร์ให้ครบจัดเต็มมากๆเลยนะคะ ตัวพื้นของห้องนี้นะคะ จะเป็นกระเบื้องยาง เอส พี ซี ทุกคนกันน้ำกันปลวกไม่ลามไฟนะคะ แล้วก็รับแรงกระแทกได้ดีเลย จะมาพร้อมเตียงขนาด สาม ฟุตครึ่งนะคะ และมีตู้เสื้อผ้าให้อีกหนึ่งตู้ มีโต๊ะเครื่องแป้งให้ครบเลยก็คือต้องบอกว่าห้องนี้นะคะ คือหิ้วกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลย ไม่ต้องตกแต่งเพิ่มด้วยนะ แล้วพามาดูวิวของห้องนี้นะคะ ได้วิวโล่งมากทุกคน วิวถนนอโศกเลยนะคะ และที่สำคัญเดินทางไปไหนก็สะดวก ลงไปคือของกินร้านอาหารธนาคารคือครบมากๆนะคะ อยู่ตรงนี้เรียกได้ว่าไม่อดตายแน่นอน และแถวนี้นะคะ ใครทำงานอโศกก็คือแบบเดินไปออฟฟิศชิลๆได้เลย หรือว่าถ้าทำงานตรงอื่นนะคะ ก็คือจะนั่ง MRT หรือว่า บี ที เอส คือสะดวกมากๆเนาะ ใหม่หมดทั้งห้องเลยทุกคน มีแถมนะคะ เครื่องทำน้ำอุ่นติดตั้งสายดินให้เรียบร้อยแล้ว และมีกระจกแบบนี้ให้ด้วยนะคะ คือคุณผู้หญิงก็คือสามารถแต่งหน้าในห้องน้ำก็ได้ หรือว่าจะไปแต่งในห้องนอนก็ได้นะคะ ที่นี่คือแบบเป็น rare item สุดๆ นานๆมาทีนึงนะคะ ช้าหมดอดไม่รู้ด้วยนะทุกคน